Skin นี้มันเก็บดอกช้าแต่ว่ามันปาดอกแม่น
今後は今までのように秘密裏にってわけにはいかなくなる。
โก้หัวล้อทำไมวะ คืออะไร โก้หัวล้อคืออะไร มึงโก้หัวล้อไปว่าอะไร
ขอบคุณที่คูบ้ายอันคาฮีรันส่งเจ็ดสิบห้าดาว
こいつらは人間のことを人から見た猿、それ以下の生き物だと思ってる。
มันแค่ดอกช้าจริง skin น่ะ
ขอบคุณเซมอารุณย่าส่งสิบดาวหยุดหัวร้อนก่อนค่ะแล้วเอาแมวมาโชว์สดีสดี
相変わらずのアマちゃんだな。
เฮ้ยเก็บเลือน
片刃の扱いは。
อ้าวไอ้สัตว์งงมากูบอกแล้วไงปลาดอกแม่น skin เนี่ยมา มา
ขอบคุณไอต้าโซแซดส่งสิบดาวขอบคุณประยวยหัวขุดส่ง หนึ่งพัน ดาวสู้ๆครับพี่อยากเป็นน้องชายพี่ครับ
โอ้ยใครยิงเน็ต ครับ เฮ้ยอย่ายิงเน็ตดิ อย่ายิงเน็ตอย่ายิงเน็ตขอร้องตานี้ถ้ากูจะชนะมันละ อย่า
このショーをどこに着地させるのか、興味が湧いてきた。
ไอ้พวกโก้หัวเราะกูว่าถ้าไม่โดนสักทีกูว่ามึงไม่เข็ดหรอกว่ะ
ขอบคุณชานธนาจรส่งสามสิบห้าดาว
ขอบคุณครับธนากร ไปไหน อุ้ย
You have been defeated.
โอ้ ย
ขอบคุณอารักษ์รัตนปัญญาส่งสิบเอ็ดดาว
黙ってついてこい。
Your tower has been destroyed.
片刃の扱い、僕の方が上だ。早く行くぞ。
กูไม่ส้มสิบห้าซีซั่นนะเว้ย
こいつらは人間のことを
ถ้ากูไม่แข่งจริงกูขึ้นได้เหรอ
人から見た猿、それ以下の生き物だと思ってる。
กูล็อกจอก่อนลืม มาไอ้สัตว์ เจ็ดคิวคำพูดเป็นคำพูดนะไม่มีเพิ่มไม่มีลดนะเจ็ดคือเจ็ดนะ คนดูเป็นพยานเจ็ดคือเจ็ด มา โอ้ยากกดหัวร้อนที่กระตุกแล้วคอม ไอ้เหี้ยคอมกูกระตุกอ่ะ อ๋อเม็ดฟ้าก็บอก
ไอต้าโซแซดส่งสิบดาวสู้ๆครับพี่โกโกว่าอุกะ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 อุอุอะกะอุกะอุกะแอดแอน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 แอด
โอ้โซแซดไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยส่งแอนดีไอ้โซแซดไอ้เหี้ย
แอนแอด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 แอนแอนแอด
เม็ดฟ้าที่หลังบอกก่อนดีว่าถ้ามีเม็ดอ่ะกูรู้อ่ะ เวลาเจอคนมีเม็ดกับคนมีเม็ดมันรำไม่เหมือนกัน สเต็ปการรำมันมันไม่เหมือนกัน
อารักษ์รัตนปัญญาส่งสิบดาวเก่งเกินต้านร้องอ้างเกินไป
มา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  เจอกับเม็ดก็บอกดิ
Enemy ultimate.
ขอบคุณวีระตนจำปอง
มัน งึงงักงักมันเป็นอะไรวะ
ไอเหยินไอเหยินไอ
โอ้ยมึงนั่นแหละไอ้เหยินไอ้วีระตน
แอนแอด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 แอน
โอ้ยอย่าเพิ่งดี
แอดแอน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 แอด
โอ้
แอดแอนแอดแอน
黙ってついてこい。
บอกตัวเองอะ โอ้ยแหลก เน็ตไม่ดีป่ะ ตานี้แหละที่กูจะชนะมาหัวใจรัวๆใครอยากเป็นน้องรัก
ส่งสิบดาวสาระไม่มีฝีมือก็เช่นกันจากบ้านหนองเหยิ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 นแอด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 แอนแอนแอดแอดแอนแอนแอดแอน
ใครวะ
แอนแอดแอนแอนแอดแอน
ไอโซแซน
それ以下の生き物だと
ใครก็หัวใจพี่จะนับเป็นน้องรักพี่ตลอดชีวิต มึงคือสายโลหิตพี่เลยแต่คนที่โกหัวล้อกูจะถือว่ามึงย้ายฝั่งไปเป็นศัตรูเต็มขั้นนะ
ตนจำปองส่งสิบดาว ไอเหยิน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 แอดแอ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 น
เฮ้ยอะไรอ่ะ โป โป โป
黙ってついてこい。
Welcome to
相変わらずのアマちゃんだ。
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
ขอบคุณอาภิสิทธิ์มาริเต็ดส่งสิบดาวผมอยากหนึ่งถึงหนึ่งกับราชาด่าไอหงอกโอ๊กให้หน่อยผมกดหัวเราะให้แล้วครับแอดแอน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 
Enemy ultimate.
ขอบคุณวีระตนจำปองส่งสิบดาวไอเหยิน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 แอดแอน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 
อย่าฝากคอมเมนต์ใครฝากคอมเมนต์แบนมาเลย
แอนแอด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 แอน
เฮ้ยอยู่ไหน
แอดแอน
ไอ้นั่นเหี้ยอะไรเนี่ยน่ะ
黙ってついてこい。
ขอบคุณโจจิรวัตรส่งสิบดาวแล้วถ้าผมไม่อยากเป็นน้องพี่แล้วกดคำนี้ผมจะโดนอะไรหรอครับแอดแอน
แชทมาดิ
แอนแอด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 แอน
มึงอะไรมึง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 
แอน
มึงมึงอะไรอะไร อะไรกูบอกเก้าตัว มึงดูส่งไอ้แอนกูขอตาเดียวได้ปะไม่มีอะไรเลยอ่ะ ได้ปะ
奴がこの勝をどこに着地させるのか興味が湧いてきた。
You have defeated an enemy.
มา มาดิตาลำดิ ลำกูดิ ลำ เก้าตัวเก้าตัวเก้าตัว หัวใจหัวใจ หัวใจ มามามา โอ้มาเถอะมึงออกมาออกมา มึงเดี๋ยวมึงรู้จักโกโก้หมาบ้าไอ้สัตว์ มึงรู้จักโกโก้หมาบ้าเปล่าไอ้
มีระเบิดตองส่งสิบดาวไอเหยิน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 แอดแอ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 นแอด
มาเลย
แอดแอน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 
มึงรู้จักโกโก้หมาล่าเนื้อเปล่า
ขอบคุณชานธนาจรส่งสิบดาวไอโก้
ลบคิวแล้วนะลบคิวกับเพจนะ
แอดแอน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 แอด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 แอน
โอ้ยอะไรเนี่ยข้างอะไรเนี่ยข้างอะไรเนี่ยข้างอะไรเนี่ยมึงแอดแอนอะไรกันเนี่ยมึงเพ้ออะไรกันเนี่ย วะไหนใครส่งแอดแอนมาวะ กูขอจดชื่อหน่อยละกันไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกับกูพรุ่งนี้เดี๋ยวกูไปหา ไออุลตร้าแมนซีโร่ใช่ปะ
ขอบคุณอิทธิเชษนาสวนส่งเจ็ดสิบห้าดาวสู้ครับพี่ชายผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ อิทธิเชษขอบคุณครับ
ขอบคุณโจจิรวัตรส่งสิบดาวฮะอะไรนะครับโกโก้หมาเรือน
ไอ้วะ ไอ้โจ นี่นี่กูเห็นมึงมานานแล้ว มึงมึงทักไปหามันเนี่ยถามว่าที่ไหนทีมงานเดี๋ยวกูให้ทีมงานกูทักไปหาตอบด้วย เดี๋ยวไปตอนนี้เลย เออเติมน้ำมันรถด้วย เก้าห้าเต็มถัง
ขอบคุณวีระตนจำปองส่งสิบดาวไอเหยิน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 แอดแอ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 น
โอ้ยเน็ตกูปิงว่า อย่ามายืนขำหัวกู สิบตัวไปเลยปัดเศษไปเลยโอ้ โอ้ทำไมคำพูดไอ้เหี้ยนี่มันมาไม่กูหมั่นไส้ว่ะกูหัวร้อนว่ะไอ้เหี้ย ใต้ตีนเหี้ยอะไรอ่ะ ทำไมปากมึงดีจังวะ
ขอบคุณธนชัยชัยหนิตส่งสามสิบดาวโดเนทอย่างปั่น
เออเดี๋ยวมันก็โดนกูเจ้าเนี่ยกูเคลียร์ไอ้ที่นี่ก่อน สมาธิสมาธิก็ก็
ขอบคุณวีระตนซอมปองส่งสิบดาวไอเหยิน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 แอดแอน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 
ไม่ต้องมีแม่ไอสัตว์สมาธิสมาธิคุย
แอดแอนแอดแอนแอดแอน